คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่กิเลนคลั่งทุน หนึ่งพัน คุณผู้ชม เปิดมาก็จัดเลยคุณผู้ชม จัดเลยแล้วกันได้มาห้าตัวด้วยนะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin ด้วย แล้วก็อยู่กับพี่เหมียวอีกเช่นเคย วันนี้มาแบบธีมอ่าถือไม้เบสบอลคุณผู้ชม ใส่แว่น Snoop Dogg ด้วยนะ ไม่ได้เล่นนานมากนะ ไอช่องหลักช่องก่อนเนี่ยที่บินไปก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมนี้นะ ไม่ได้เล่นมานานมากหลายเดือนมากแล้ว น่าจะประมาณสามเดือนสี่เดือนได้แล้วมั้งเกมนี้นะ ไม่ได้จัดเลย ขอลองดูหน่อยละกันคุณผู้ชม มา หนึ่งพัน ถือว่าทุนไม่มากไม่น้อยนะ เล่นได้อยู่แหละ แล้วดูเหมือนว่าข้างในน่าจะแจกดีด้วยแล้วคูณสิบหกด้วยไงตอนนี้ คูณสิบหกกับอีกหกหมุน ถือว่าเหลือเฟืออยู่ตอนนี้ สิบไหมอู้ได้วายมาว่าอย่างดีว่ะ สามร้อยสี่บาทแล้วคูณยี่สิบสองไปเคมา ร้อยอ่ะตอนนี้คืออะไรก็ได้หมดนะ บวกมาหนึ่งสปินแล้วเป็น คิว โอ เจ มาว่ะ ได้อยู่ เก็บคูณไป โอ้โห แล้วคูณไหลจัดดูดิสามสิบเอ็ดและไหลมาที่ สามสิบสี่ เค มาดิ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ ได้หมดนะ ได้บวกสปินมาด้วยว่ะ ถือว่าเป็นการเปิดเกมได้ ทุนคืนมาคุณผู้ชม ที่เหลือคือกำไรว่ะ สำหรับกิจกรรมในคลิปนี้ก็แจกในคลิปเหมือนเดิมคุณผู้ชม พี่เหมียวจะซ่อนโค้ดไว้นะจ๊ะ ไว้ที่ช่วงใดช่วงหนึ่งของเวลาในคลิปนี้แหละ เพราะงั้นก็ คุณผู้ชมต้องดูคลิปนี้จบนะจ๊ะถึงจะได้รับรางวัลนั่นเอง ก็เอาโค้ดไปใส่นั่นเองนะจ๊ะ ง่ายๆเนาะ แล้วมันก็คูณสี่สิบนะตอนนี้ เอาจัด พูดไปพูดมาแล้วคูณไหลจัดนะ เสียดายว่าสุดท้ายไม่ได้อะไรนะ หลังๆมา ถือว่าคุ้มแหละไม้นี้เราลงทุนไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอหมุนสดบ้างคุณผู้ชม สามสิบหมุนเบ็ดสี่สิบ ยาวๆนะ ขอเหอะเกมนี้ไม่ได้แตกกับมันมานานมากคุณผู้ชม อู้เจสวยว่ะ อุ้ย เอามา ไอ้เชี่ย มาแบบไม่บอกไม่กล่าว เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าอุ้ยน่าจะมาสี่นะ มาเฉยเลยวะ เอาจัดละถุงทองมา เปิดสักราชมา โอ้ยแล้วมันตัวสปินเรามันน้อยจังนะ ได้แค่คูณสี่ว่ะ เจมา มีพวง เค ด้วย ร้อยสี่สิบแม่งถือว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้ว A มาอยู่เป็น Y ตรงนี้ว่าไง สวยงามไปแล้วได้บวกสปินมาด้วยว่ะ แล้วเป็น K ช่องแรก ตามนัดว่ะ มีอะไรอีกไหม อู้ ห้าพันสี่ สมแล้วที่ไม่ได้จับมานานเกมนี้คุณผู้ชม ยังโหดเหมือนเดิม นานๆจะโหดทีเฮีย และคูณยี่สิบสองไง ห้าหมุนตรงนี้น่าจะได้อะไรดีๆกลับไปหรือเปล่า เก็บคูณไป โอ้โหคูณไหลนะ ทั้งสองไม้เลยคุณผู้ชม สิบช่องสอง กูจ็อบ คูณสามสิบเอ็ดว่ะ เชี่ยคูณไหลจัด หนึ่งสองเก้าแปดว่ะ อุ้ยออกมาเกือบหมื่นนะคุณผู้ชม ดอกสุดท้าย มาผักกาดสวยอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ออกมาที่ โอ้ยเกือบหมื่นว่ะ ไปต่ออีกหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย มันไหลยังวะ ไหลแปลกๆว่ะ ขอลองหนักๆหน่อยคุณผู้ชม หนักๆเลยอ่ะ มา สุด สุดปอก เบ็ดตัน อุ้ยอย่านะเพื่อน โอ้เบ็ดตันเบ็ดสี่ร้อยนี่หมุนแป๊บเดียวหมดนะคุณผู้ชมอุ้ยและเอมา อุ้ย หวาดเสียวเหลือเกิน scatter มายาวๆ น่าจะยากอยู่นะสำหรับ scatter คุณผู้ชม ตอนนี้คือหวังหวังแตกนอกอย่างเดียว หวังแตกนอกนะ ผักกาดเต็มกราฟสวยๆเหมือนเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยมีละหาเจอเจอยากมาก เอช่องสองอูมาว่ะ วาย อุ้ย scatter หล่นคุณผู้ชม เข้าสี่ร้อยมึงเอ้ย รู้เรื่องแต่ว่าเราไม่ได้คูณเลยอะ ไม้นี้อาจจะแห้งก็เป็นไปได้คุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเข้า bet ประมาณนี้มันไม่ค่อยแจกนะมันไม่แจกนะ จากประสบการณ์และ มันมักจะไม่ค่อยให้อะไรมากเท่าไหร่ เพราะดูจากตัวคูณแล้วแม่งให้กูมาคูณคูณหนึ่งอ่ะ อุ้ย เออมัน bet สี่ร้อยนี่หว่าเนาะ มันก็น่าจะโหดของมันแล้วสี่อุ้ยสี่พันสาม โอ้และสิบไหลมาต่อ ยังไงเคช่องแรกกูขอเก็บคูณเรื่อยๆอ่ะ ขอเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวผ้าเตียงเลยอ่ะ ได้เจกับผักกาดมาดอกนี้พันสามยี่สิบได้บวกมาสปินหนึ่งคิวต่อไหลต่อว่าไงสิบไหมช่องแรก โอ้โห ขนาดคูณไม่เยอะนะ ขึ้นมาสองหมื่นผู้ชม กลับกลายเป็นว่าคุ้มนะไม้นี้ เป็น J ช่องสามได้ไหม ไม่ได้วะไม่มีอะไรแล้วคูณสิบตอนนี้คือรอดตายคุณผู้ชม มันยังอุตส่าห์ใจดีแจกคูณให้เราอยู่ โอเคมาจบไม้นี่คือพอ จบไม้นี่ละคือเลิก ไม่ไหลต่อว่ะ หกพันห้าร้อยยี่สิบอะ เอาจัดเอาจริงไอ้เหมียวมันมาจัด หวานเจี๊ยบอ่ะ โอ้แล้วขึ้นมา สามสิบเค อ่ะ ไม่ได้อะไรกูก็ไม่ว่าอะไรอ่ะเพื่อนอ่ะ อ่ะไม่ให้ก็ไม่เอาอ่ะ แค่นี้ก็คุ้มกูแล้วอ่ะ โอ้ยออกมา หมื่นเก้าพัน ว่ะ พอจบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ <laughs> ถือว่า เอาจัดนะ นานๆทีจะสวยอย่างนี้นะสำหรับ กิเลน แต่ไอช่วงข้างนอกนี่ไม่ค่อยแตกให้เลยนะข้างนอกนะ กลายเป็นว่าต้องมาพึ่ง scatter มากเกินไปแต่ว่าก็ถือว่าดีนะที่ได้ขนาดนี้คุณผู้ชมถือว่าดวงเรามาจัดๆวันนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจกันด้วยคุณผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะใต้คลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม